อ้าววันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
แกะกล่องเทควันโดครับ
แกะกล่องชุดเทควันโด
โอเค เป็นชุดเทควันโดนะครับของผมนะครับโอเคแกะมันจะเป็นยังไงนะครับ
ย่า
โอเค
เริ่มเลยไหมอ่ะ
แกะเลย
น้องน้องน้อง
ผมกลัวมันแสบมือ
อย่าเอา อย่าเอามือเข้าไปนะลูก
ผมกลัวมัน ที่มือ
ดีผมด้วย
มันคืออะไรตอนแรกควรจะพูดว่า
ติดตามชมกัน ตอนหน้านะครับ
แล้ว
ตอนนี้ถึงเวลาแกะก่อน เทควันโดที่ ได้มา
น้องพี่อย่ามือนะเดี๋ยวมีด
เรียมือ
อย่ามือเข้าไปลูก เจทำเสียตังค์
ได้เวลาดูอะไรแล้ว
เอามีดออกมา
นี่ก็คือ
หมวกเทควันโด
หมวกนะครับ
เสื้อเทควันโด
ชุดครับ นี่ครับเสื้ออยู่นี่ครับ
เสื้อเทควันโด
เสื้อนี่ก็เสื้อ
นี่ก็เสื้อ นี่ก็หมวก หมวกครับ
โอเคพี่ของเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
ใส่
โอเค สวัสดีครับ
น่ารักหลานนะ